สวัสดีครับก็กลับมาพบกันในคลิปที่ 3 นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปสรรคในการที่จะนำESG Data ไปใช้นะครับว่ามันที่ผ่านมามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วจริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่จะไม่มีทางแก้ซะทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอพูดถึงเรื่องอุปสรรคก่อนก็ดูถึงหน้านี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าการที่นำ ESG Data มาใช้ตอนนี้เนี่ยต่างๆบริษัทต่างๆ ก็อาจจะยังมีวิธีการเปิดเผยข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การที่จะหาข้อมูล ESG เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ก็คือต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ก็คงต้องไปหาดูในเว็บไซต์ หาดูใน annual report หรือไปดูใน sustainability report ของแต่ละบริษัทนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย คือข้อมูลเนี่ยพวกนี้บางทีก็อาจจะไม่ได้ก็คือเป็นบริษัทเขียนอาจจะยังไม่มีการ verify โดย third party หรือไม่มี ก็คือยังไม่มีการ audit บ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังมี question mark อยู่ในเรื่องของ quality ของข้อมูลนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ก็อย่างที่เราได้พูดถึงไปในคลิปที่แล้วก็คือในเรื่องของ การที่จะนำข้อมูลพวกนี้เนี่ยไปใช้ในการวิเคราะห์จะตีมันออกมาเป็นตัวเลขได้ยังไงอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ประเด็นอันหนึ่งสำหรับในเรื่องของนักวิเคราะห์หรือ Fund Manager เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ซึ่งเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของ misperception ของ ESG นะครับก็ ตรงนี้เนี่ย นักลงทุนหลายคนก็อาจจะมองว่า ถ้าเราลงทุนใน ESG บริษัทที่มี ESG ที่ดีเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้อง give up return บางส่วนไปหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็อาจจะมาดูประเด็นนี้กันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย investor บางคนเขาก็อาจจะบอกไม่เขาไม่สนใจหรอกในเรื่องของ ESG เพราะว่าเขาลงทุนระยะสั้นไอ้ ESG ส่วนใหญ่มันเป็นข้อกว่าจะเห็นผลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยลงทุนเขาอาจจะไม่ค่อยได้ไปคำนึงถึงประเด็นเหล่านั้นเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการที่ นำไอตัวข้อมูล ESG data เอาไปใช้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดี เราก็มองว่า ไอ้พวกประเด็นต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็ค่อยๆมีการพัฒนาการที่ในทางที่ดีขึ้น พอคนเริ่มมีความเข้าใจมีความคุ้นเคยกับมันมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอุปสรรคต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะครับ ประเด็นที่แรกที่ผมประเด็นหนึ่งที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือในเรื่องของ misperception เกี่ยวกับ ESG ว่าเอ๊ะ คนที่จะมาลงทุน โดยใช้ โดยลงทุนเฉพาะในบริษัทที่มี ESG ที่ดีเนี่ย หมายความว่าเขาต้อง give up ไอตัว return potential return ไปบางส่วนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย เราก็อาจจะต้อง วิเคราะห์ถึงข้อมูลที่ว่าการที่เราลงทุนในบริษัทที่ ESG เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของ tail risk นะครับเพราะว่า ความเสี่ยงในการที่จะเกิดไอ้ประเด็นเหล่านี้ขึ้นมา แล้วทำให้หุ้นตกแบบพรวดพลาดพรวดพลาดลงมาเลยเนี่ย มันก็อาจจะลงมันอาจจะมีน้อยกว่าบริษัทที่ อาจจะ ESG rating ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ investor เนี่ยสามารถลงทุนด้วยความสบายใจมากกว่า และจริงๆแล้วนอกจากนี้เนี่ยผมก็เห็นว่ามีบริษัทมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะยิ่งบริษัท นักลงทุนสถาบันต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปและใน US เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญในประเด็นนี้เรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆ ในบางบริษัทเนี่ยที่ผมไปเจอนักลงทุนต่างชาติมาเนี่ย เขามาพูดถึงประเด็น ESG ก่อนที่จะพูดถึงตัว performance ของบริษัทว่าเราคิดว่าบริษัทนี้จะดีจะ outlook เป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เห็นว่า บริษัทต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ซึ่ง อีกประเด็นหนึ่งที่คนเขาอาจจะ โดยเฉพาะยิ่งพวก Fund Manager หรือว่านักวิเคราะห์นี่อาจจะบอกว่า เขาอาจจะไม่มีresource มากขนาดนั้นที่จะคอยไปนั่งเก็บข้อมูลหรือมาวิเคราะห์ข้อมูลอะไรอย่างเหล่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีตรงนี้ก็ third party ข้อมูลจาก third party ก็มาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีตรงนั้นมันก็จะมีจุดอ่อนบางส่วนที่เราก็ต้องเข้าใจถึงจุดอ่อนจุดแข็งของ third party ข้อมูลจาก third party ด้วยนะครับ ส่วนประเด็นหนึ่งที่คนอาจจะมองว่าพวกนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจหรอกในเรื่องของ ESG ยกตัวอย่างเช่นอย่าง hedge fund เนี่ย นะเพราะว่าเขาลงทุนซื้อขายระยะสั้นเนี่ยเขาคงไม่มานั่งรอ ESG อะไรต่างๆ แต่ว่าอย่างไรก็ดีตรงเนี้ย มันก็ไม่ใช่หมายความว่า hedge fund เนี่ยจะไม่มี role ในเรื่องของการนำ ESG data ไปใช้นะครับ เพราะว่าถ้า hedge fund เนี่ยที่เขาลงทุน คือที่เขามี mandate ที่เป็น responsible investment ด้วยเนี่ยอันนี้เขาก็จะลงทุนในเฉพาะบริษัทที่ มี พูดง่ายๆ ESG ที่ดีนะครับ มี sustainability rating ที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับ hedge fund เนี่ยเขาสามารถ short ได้ เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทไหนที่มี ESG rating ที่ไม่ดี หรือพอดีมันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยบริษัทนั้นก็อาจจะถูก short อย่างหนัก ซึ่งก็จะทำให้ผลตอบแทนของบริษัทเหล่านั้นเนี่ย แย่ลงนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนั้นก็จะไม่กระทบกับ นักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นที่ของบริษัทที่มี ESG ข้อมูลที่ดี นะครับ คราวนี้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะดู อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนในประเด็นนี้ในระยะนี้ก็คือว่าลงทุนในกลุ่มบริษัท ESG แล้วเนี่ย จะให้ผลตอบแทนที่ ดีกว่า บริษัทที่ ไม่ได้มี ESG rating ที่สูงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูข้อมูลอย่างของ DJSI เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับว่าลงทุนในบริษัทที่ มี ESG ที่ดีมี sustainability rating ที่ดีแล้วเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่าบริษัททั่ว ๆ ไป แต่ว่าอย่างไรก็ดี อันนั้นเนี่ยผมคิดว่าธีมต่อ ๆ ไปในอนาคตเนี่ย โฟกัสมันก็จะอยู่ในเรื่องของ ESG มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ให้ความสำคัญกับบริษัทภิบาลหรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นบริษัทที่มีเรตติ้งในประเด็นเหล่านั้นที่ไม่ดีเนี่ยก็จะถูก นักลงทุนเนี่ย ละเลยมากขึ้น นะครับนอกจากนี้เนี่ยแล้วเนี่ยสำหรับนักลงทุน โดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนรายย่อยเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ลงทุนทีเดียวหลายๆหลายๆตัวเป็น portfolio เนี่ยลงทุนไม่กี่ตัวเนี่ยตรงนั้นจะมีความเสี่ยงของเรื่องของ specific risk เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงทุนใน ESG บริษัทที่มี ESG rating ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของ tail risk ตรงนี้ไปได้เยอะเลยนะเพราะฉะนั้น ก็ตอนคืนก็สามารถที่จะนอนหลับได้โดยไม่ต้องผวาตื่นว่าบริษัทมีประเด็นอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัว ESG เนี่ยผมก็คิดว่า ระยะ long term เนี่ยมันก็จะมีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะลดไอ้พวก tail risk หรือ company specific risk สำหรับ ให้นักลงทุนแล้วก็ fund manager ได้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะมา พูดถึงเรื่องของคำแนะนำสำหรับ พวกให้กับบริษัทจดทะเบียนในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้ข้อมูล แล้วก็คำแนะนำสำหรับผู้ลงทุนในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้ข้อมูลด้วยเหมือนกันนะครับ